รสชาติของการเป็นหวานใจจะหวานเท่ากับทับทิมกรอบและสลิ่มหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบ เข้าถึง signature แต่ไม่เข้าถึงใจเธอได้ยังไง อะฮิ และนี่ก็คือร้านสลิ่มที่เพิ่งเปิดได้แค่3 วัน ถึงชื่อร้านจะชื่อว่าสลิ่มแต่ signature ของร้านเขาคือทับทิมกรอบ ซึ่งวันนี้ลุงแบดกับจารุก็ได้ไปลองมาแล้วว่าแม่งโคตรอร่อย แค่นั้นยังไม่พอนะฮะ ร้านเขายังมีให้ระบายสี วาดรูป เป็นสาย art ที่หวานเจี๊ยบ ไปชมบรรยากาศของร้านกันก่อนเลยนะฮะ
ชักมองพงนั้นสุดจะทักรอก่อนนะเดียวมันนักจะวักก็วักนักมาฮักผมวัดอารันโยโยโยเชียกระเดวโยวอวอวอเดี๋ยวได้จะแน่หันหน้า
ขอแอบกระซิบให้อีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าร้านเขานะมีเสื้อวินเทจ เสื้อวงขายอีกต่างหากโอ้ยถูกใจลุงแบดชิบเจ็บและพิกัดของร้านเขาก็อยู่แค่หน้ามอนี่เองข้างๆตลาดห้า
ก็คือร้านสลิ่มเพิ่งเปิดได้ประมาณ3 วันแล้วฮะทางร้านก็มี สลิ่มทับทิมกรอบ แล้วก็เป็น งานศิลปะเด็กสำหรับที่ว่าให้น้องๆหนูๆที่ว่าอยู่บ้านเหงาๆอะไรก็มาเพ้นรูปได้ทางร้านมีเฟรมจำหน่าย ส่วนสีและอุปกรณ์ของร้านมีให้หมดเลยฮะ เข้าชมบรรยากาศได้แล้วก็ในร้านก็มีพิเศษอีกหน่อยก็คือมีเสื้อวินเทจแล้วก็เสื้อวงนะฮะ
ครับแล้วก็เวลาเปิดปิดของร้านนี่กี่โมง
เวลาเปิดก็ 10 โมงถึง 4 ทุ่มเลยครับผมยิงยาวเลย
ยาวเลยใช่ไหมครับมีวันหยุดไหมครับพี่
ไม่มีเลยฮะเพราะว่าผมอยู่ดูแลที่ไปด้วย
อ๋อ
แล้วก็ให้บริการพวกร้านค้าที่อยู่ภายในความรับผิดชอบของเรา
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ขออีกนิดขนมไทยต้องหวานมันถ้าอยากรักกันต้องมาเป็นหวานใจ ลืมบอกตะกี้ทับทิมกรอบอะเฮียแกทำเองนะ ไปละบวย